สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิมาพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ติดสะโพกเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็มีเส้นเล็กเนาะค่ะ มีเส้นหมี่แล้วก็เส้นบะหมี่ไข่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นไก่ติดสะโพกเนาะค่ะ มีรากผักชีมีหัวผักกาดเนาะค่ะ ค่ะมาเตรียมทำน้ำซุปเลยเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนเนาะค่ะ นี่แม่ครัวเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะค่ะ รสดีสองช้อนค่ะ ค่ะน้ำตาลทรายสองช้อนเนาะค่ะ ท่านใดที่บ่มักน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำกระเทียมดองได้เนาะค่ะ แต่แม่ครัวบ่มีน้ำกระเทียมดองเนาะค่ะ นี่แม่ครัวก็ทำกินเองอยู่บ้านเนาะค่ะ ทำแบบง่ายๆเนาะค่ะ ใส่เกลือป่นสองช้อนเนาะค่ะ ซอสปรุงรสเนาะค่ะ ประมาณครึ่งทัพพีได้เนาะค่ะ หรือประมาณสามช้อนตวงได้เนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องน้ำซุปอร่อยเนาะค่ะ ถ้าน้ำซุปแซ่บก๋วยเตี๋ยวก็ปรุงง่ายเนาะค่ะ ใส่แค่น้ำซุปก็แซ่บแล้วเนาะค่ะ ข้าวหัวผักกาดรากผักชีเนาะค่ะ ใส่เครื่องให้ถึงไว้เนาะค่ะ ค่ะรอน้ำเดือดเนาะค่ะ ค่ะมาใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะ นี่ก็เป็นไก่ติดสะโพกเนาะค่ะแม่ครัวก็มาตัดเครื่องเนาะค่ะ ไก่นี่ก็สามกิโลได้เนาะค่ะ แม่ครัวเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะค่ะ ค่ะปิดฝาไว้เนาะค่ะ รอไก่สุกเนาะค่ะ ค่ะเคี่ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะบ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะ มาลวกเส้นเลยเนาะค่ะ น้ำเดือดก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเนาะค่ะ ค่ะลวกบ่ต้องนานเนาะค่ะ ค่ะแม่ครัวก็สิเอามาแช่น้ำเย็นเนาะค่ะ ค่ะมาลวกเส้นเล็กต่อเลยเนาะค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะแม่ครัวก็สิตักออกเลยเนาะค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำเย็นเนาะค่ะเพื่อสิบ่ให้เส้นติดกันเนาะค่ะ เพราะแม่ครัวสิยังบ่ได้กินเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่เส้นหมี่ลงไปเนาะค่ะ เส้นหมี่นี่ก็เอาแป้งออกก่อนเนาะค่ะก่อนจะลงลวกเนาะค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็มาล้างน้ำออกเนาะค่ะ มาแช่น้ำเย็นอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็สิมาใส่น้ำมันคลุกเนาะค่ะเพื่อสิบ่ให้เส้นติดกันเนาะค่ะ มาซาวเส้นหมี่ต่อเลยเนาะค่ะ ค่ะก็มาดูหม้อน้ำซุปต่อเนาะค่ะ มาซิมรสจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะนี่ไก่ก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็มาเติมกระเทียมเจียวเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเด็กมารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่ครัวเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ มีต้นหอมผักชีเนาะค่ะมีพริกป่นมีน้ำตาลเนาะค่ะน้ำส้มน้ำปลา มีพริกไทยเนาะค่ะนี่ก็เป็นผักแก้มเนาะค่ะ นี่ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟร้อนๆเลยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆท่านค่ะ